เอาสตาร์ท อีก พอ
เครื่องยนต์ที่มีความร้อนสูงสะสมภายในเหล็ก ส่วนมากแล้วบ่าวาล์วจะทรุด
เหล็กชิ้นนี้เราเรียกว่า บ่าวาล์ว
บ่าวาล์วจะคดงอ หรือบ่าวาล์วจะเสียรูปทรง เพราะฉะนั้นแล้ว เมื่อเจอเหตุการณ์เครื่องยนต์ร้อนจัดน้ำแห้งน้ำไม่มีในระบบ จึงเป็นที่มาของบ่าวาล์วนั้นเสียรูปทรง การเสียรูปทรงนั้น ทำให้กำลังอัดในกระบอกสูบนั้นเกิดการรั่วไหล กระบวนการดูดอัดระเบิดคายของเครื่องยนต์สี่จังหวะนั้นจึงเกิดขึ้นไม่ได้ จึงเป็นที่มาของเครื่องยนต์นั้นดับ วิธีการต่อไปนี้เป็นวิธีการตรวจสอบว่าวาล์วรั่วหรือไม่ เราสามารถตรวจสอบได้สองวิธีการ วิธีการแรกนั้นใช้น้ำมันเบนซินนั้นกรอกลงไป แล้วเอาลมเป่า ถ้าเกิดว่าวาล์วนั้นรั่ว ไม่ว่าจะเป็นวาล์วไอดีหรือวาล์วไอเสียก็ตามนั้นรั่ว จะมีฟองอากาศนั้นไหลออกมาให้เห็นได้ชัดเจน นี่คือลักษณะของอาการวาล์วรั่ว การทดสอบแบบนี้นั้นสามารถทดสอบได้หลังจากเราบดวาล์วเรียบร้อยแล้ว เพื่อทดสอบว่าที่เราบดวาล์วนั้นใช้ได้หรือไม่ และอีกกรณีหนึ่งนั้น เราทดสอบหลังจากที่เราเปิดฝาสูบออกมา แล้วเราก็ทำการ ทดสอบแบบนี้ได้เช่นกัน หรืออีกกรณีหนึ่ง เราสามารถทดสอบได้ด้วยการใช้น้ำหรือใช้น้ำมันเบนซินนั้นเทลงไปในช่องของไอดีหรือช่องของไอเสีย การทดสอบนั้น สามารถทดสอบได้ด้วยน้ำมันเบนซิน หรือทดสอบได้ด้วยน้ำเทลงไปในช่อง ถ้าวาล์วนั้นรั่วจะมีน้ำมันเบนซินนั้นไหลเยิ้มออกมา จะสังเกตเห็นว่า วาล์วนั้นรั่ว สาเหตุก็เนื่องจากว่าน้ำมันเบนซินนั้น มีการไหลเยิ้มออกมา วาล์วนั้นรั่ว การรั่วลักษณะนี้นั้น เราไม่สามารถที่จะบดให้วาล์วนั้นหายรั่วได้ นอกจากเราจะส่งไปที่โรงกลึงเพื่อทำการตีบ่าวาล์วใหม่ เนื่องจากว่าความร้อนที่สูงมากเกินไป ทำให้บ่าวาล์วนั้น
เหล็กชิ้นนี้เราเรียกว่า บ่าวาล์ว
เกิดการเสียรูปทรง วิธีการบดวาล์วอันดับแรก ให้ไปหาท่อขนาดรูจะต้อง เมื่อเสียบเข้าไปในนี้ จะต้องฟิตพอดี ด้านหนึ่ง เสียบด้านปลาย วิธีการบดวาล์วแบบบ้านๆได้ผล วิธีการวิธีการบดวาล์วนั้นสามารถบดได้หลากหลายวิธี มีทั้งเครื่องมือแพงเครื่องมือถูก เพราะฉะนั้นวิธีการบดวาล์วต่อไปนี้ที่เห็นนั้น จะเป็นวิธีการบดวาล์วแบบบ้านๆจะให้ผลนั้นร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วหายรั่วนั่นเอง วิธีการคือหาเหล็กมา ชิ้นหนึ่งลักษณะ กลมแบบนี้ให้ใกล้เคียง กับรูก็คือเสียบเข้าไปให้มันแน่นพอดี แบบนี้ ตัวอย่างนี้ผมจะใช้วาล์วเก่า วาล์วเก่าแล้วไปตัด
ท่านอาจจะมีวาล์วแต่ก็ใช้เหล็กธรรมดาแบบ ซื้อตามท้องตลาดก็ได้ หรือท่านอาจจะใช้ลักษณะของ ไขควงสี่เหลี่ยมแบบนี้ก็ได้แหย่ลงไป เพราะเวลามันหมุนแล้วสี่เหลี่ยมเนี่ยมันจะ มีแรงเสียดทานมากกว่ามันจะไม่ลื่น แต่ว่าจุดนี้ จุดนี้ก็ยังคงเดิม ใส่สว่านมันก็จะเสถียรกว่าเหล็กนั้น เข้ากับ พอดีกับวาล์วที่เราจะไปบด คือวาล์วตัวนี้ ขนาดจะต้องเท่ากันอย่างที่เห็นนี้เท่ากัน เราได้เหล็กแล้วตามที่ต้องการแล้วก็เอาสว่านมาหนึ่งอัน เสียบเข้าไป ให้แน่น แล้วเราก็ไปเสียบที่วาล์ว ที่เห็นนะวาล์ว เสียบ จะสังเกตเห็นว่าผมเสียบ หนึ่งวาล์วนั้นหนึ่งอัน สาเหตุที่เสียบหนึ่งวาล์วหนึ่งอันเนื่องจากว่า เวลาเราปั่นสว่านไปนะมันก็ กระชับตลอดเวลา พอเราเลิก บดตัวนี้แล้วเราถอดสายยางออกมาใส่ตัวนี้ โอกาสที่มันจะหลวมนั้น ก็ค่อนข้างสูงก็เลยต้องตัดหนึ่งวาล์วต่อหนึ่งอัน หนึ่งอัน แล้วเราก็เอาสว่านเสียบเข้าไปในรูนี้ แนวเดียวกัน แล้วเราก็กดสว่าน แบบนี้ เมื่อเรากดสว่านนั้น วาล์วก็จะถูกบด การบดนั้น ด้วยการ ดึงสว่านเข้าหาตัว เพราะว่าการดึงสว่านเข้าหาตัวนั้นทำให้ ลิ้น ขยับไป แบบนี้เพื่อให้เกิดการเสียดสี วิธีการบดนั้นเราจะใช้อันนี้เราเรียกว่ากากเพชร กากเพชรก็จะมีสองด้าน ด้านหยาบ ด้านละเอียด ด้านหยาบก็คือเราเอามือ จับดูมันก็จะสากๆแต่ถ้าด้านละเอียดเอามือจับดูมันก็จะ ไม่สาก คือมันจะนิ่มคล้ายๆแป้งวิธีการก็คือ เอากากเพชร ด้าน ด้าน หยาบหรือด้านละเอียดที่เราต้องการ ทาเข้าไป แบบนี้ แล้วก็หมุน แล้วก็หมุน นี่คือวาล์ว ที่ ให้ท่านเห็นทั้งตัว เราก็ใส่กากเพชร ตรงนี้ ทาไป ไม่ต้องทามาก แล้วเราก็กดสว่าน กดสว่านแล้วก็ดึงสว่านเข้าหาตัว แล้วหมุน กดสว่านให้หมุน จุดนี้มันก็จะไปเสียดสีกันกับ เสียดสีกันกับ บ่าวาล์วบ่าวาล์วมันก็จะฝังตัวไว้ในฝาสูบ เหล็กชิ้นนี้เราเรียกว่า บ่าวาล์วจะมีชิ้นนี้ฝังตัวอยู่
เพราะฉะนั้นที่ท่านเห็นอยู่กลมๆอยู่อยู่ด้านในนั้นก็คือ เราเรียกว่าบ่าวาล์วบ่าวาล์วนี้ จะถูก จะเป็นที่รองรับสำหรับวาล์วนั้นขึ้นขึ้นลงลงขณะที่เครื่องยนต์นั้นทำงาน เมื่อไหร่ก็ตามที่เครื่องยนต์นั้นร้อนจัด บ่าวาล์วนั้นจะเกิดการทรุดตัวหรือคดงอ เพราะฉะนั้น ท่านจะสังเกตเห็นว่ารถยนต์ที่มีความร้อนสูง เครื่องยนต์นั้นจะดับสตาร์ทไม่ติดสาเหตุที่เป็นอย่างนั้นก็เนื่องจากว่าบ่าวาล์วนั้นเกิดการคดงอ เมื่อเกิดการคดงอนั้นกำลังอัดในกระบอกสูบนั้นจะไม่เกิดขึ้น สาเหตุก็เนื่องจากว่าการอัดตัวของ กระบอกสูบนั้นเกิดการรั่วไหล จึงเป็นที่มาของเครื่องยนต์นั้นสตาร์ทไม่ติด
เหล็กชิ้นนี้เราเรียกว่า บ่าวาล์ว
มีการคดงอ ท่านต้องนำฝาสูบตัวนี้ไปที่โรงกลึง ให้ทำการตีปลอกใหม่ตัวนี้ กับตีบ่าวาล์วใหม่ เพื่อให้เกิดการนำศูนย์ที่ตรงและมั่นยำ มีเสถียรภาพในการบดวาล์ว นั่นคือเครื่องยนต์ที่มีประสิทธิภาพในการ ซ่อมนั่นเอง บ่าวาล์วนั้นจะเป็นส่วนวงกลมหรือเป็นเหล็กกลมที่ถูกกลึงขึ้นมาจากเหล็กกล้าทนความร้อนสูง ทนแรงกัดแรงบิดอย่างรุนแรง เพราะฉะนั้นที่ท่านเห็นอยู่กลมๆอยู่อยู่ด้านในนั้นก็คือ เราเรียกว่าบ่าวาล์ว
เหล็กชิ้นนี้เราเรียกว่า บ่าวาล์ว บ่าวาล์วนี้จะฝังตัวไว้
บ่าวาล์วนี้ จะถูก จะเป็นที่รองรับสำหรับวาล์วนั้นขึ้นขึ้นลงลงขณะที่เครื่องยนต์นั้นทำงาน เมื่อไหร่ก็ตามที่เครื่องยนต์นั้นร้อนจัด บ่าวาล์วนั้นเกิดการทรุดตัวหรือคดงอ เพราะฉะนั้น ท่านจะสังเกตเห็นว่ารถยนต์ที่มีความร้อนสูง เครื่องยนต์นั้นจะดับสตาร์ทไม่ติดสาเหตุที่เป็นอย่างนั้นก็เนื่องจากว่าบ่าวาล์วนั้นเกิดการคดงอ เมื่อเกิดการคดงอนั้นกำลังอัดในกระบอกสูบนั้นจะไม่เกิดขึ้น สาเหตุก็เนื่องจากสาเหตุก็เนื่องจากว่าการอัดตัวของ กระบอกสูบนั้นเกิดการรั่วไหล จึงเป็นที่มาของเครื่องยนต์นั้นสตาร์ทไม่ติด